รูปตรงนี้ไหมฮะเนี่ยเนี่ย
อ่ะครับผมยังไงดี
ต้องถามก่อนว่าคุณเป็นคนโสดคนหนึ่งใช่ไหมครับ
เดี๋ยวโหลดแป๊บนึง
<laughs> ผมมีแอปนี่เขาบอกว่าเป็นแอปแชทของคนไทยนะ
ครับผม
มีแอปมานำเสนอนะฮะ NZ Chat
เอแซชาร์นะ
อ่าฮะดาวน์โหลดฟรีด้วยนะฮะสำหรับ iOS และ Android แล้วกันนะครับเป็นแอปสำหรับแชทคล้ายๆไลน์แหละแต่ว่ามันเป็นของคนไทย
อ่า
แล้วก็มีที่ที่สำคัญนะที่คุณน่าจะชอบเลยนะครับผมว่า
เอา ยังไงฮะ
สามารถเขย่าหาเพื่อนได้
ตายแล้วตอนนี้เขย่าทั้งคืนเลยตอนนี้
ใน มึงไม่ได้เขย่าโทรศัพท์
เดี๋ยวชวนชวนเขาไปเขย่าหน่อยนะ
นะฮะ สามารถเขย่าหาเพื่อนได้นะในรัศมีสิบกิโลเมตรนะฮะที่เขาบอกมานะฮะ
อ่ะครับผม
เขย่าหาเพื่อนได้สิบกิโลเมตรนะฮะดาวน์โหลดได้ที่ทั้ง Play Store แล้วกัน
คนเราแล้วเนี่ยโอ้ตายแล้ว
นี่มี reference นะฮะ
<laughs>
NZ Chat แล้วกันเนี่ย
ครับผม
ที่เขาโปรโมทนะฮะ ก็คือก็คือไลน์แหละไลน์ไลน์หาคู่
ใช่
ปกติผมก็ไลน์หาคู่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
แม่ พูดได้ไหม
เอ๊ะเดี๋ยวกลับบ้านไปโหลดเลยนะเพราะว่าเพราะว่า
ไม่เดี๋ยวโหลดตั้งแต่ยังร้องไม่เสร็จเลยโหลดแล้วเนี่ย
อ๋อ นี่นี่คือกูถือโทรศัพท์นี่คือกูเตรียมโหลดแล้วนะ
เผื่อข้างล่างใครเขย่าเจอผมแน่นอน
นะครับผมเอาฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับหนุ่มสาวคนโสดแล้วกันนะครับ
อ่ะครับผม
แอปแชทของคนไทยแล้วกันนะ NZ Chat แล้วกันนะครับสำหรับอ่าสามารถหาคู่ได้อ่าหาเพื่อนคุยไม่ต้องหาคู่หรอก
ลองโหลดมาเล่นดูอ่ะ
พูดแล้วหาคู่แล้วมันจะรู้สึกไม่ดีกับตัวเอง
ดีละดีละผมชอบเลย
นะฮะ
อ่ะลองโหลดมากันดูแล้วกันนะครับ
ได้ครับทั้ง iOS และ Android แล้วกันนะ NZ Chat แล้วกันนะครับ ขึ้นให้เต็มขนาดนี้นะฮะ เยอะแยะเลยนะอ่ะช่วงท้ายกับพวกเราแล้วกัน